เราก็เปลี่ยนการแทงเข็มนะคะ ให้ไหมมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้าม มาหลักหนึ่ง แต่ว่าตรงช่วงนี้ต้องดึงให้ตึงนะคะ เห็นไหมว่าตรงนี้ให้ชิดเลย แล้วก็ ถัก X ไปค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็พลิกกลับ ก็น่าจะได้แล้วนะคะ necktie ทีนี้เราจะถัก X ไป 1 หรือ 2 แถวไว้ตรงช่วงคอนะคะ เพราะเราจะทำ เขาเรียกอะไร ตัวปิด ตัวที่เขาผูกไว้ตรงกลางๆ ก็ถัก X ไป 2 แถว อย่าลืมเปลี่ยนเข็มนะคะ สอดลงไปด้านใต้ของไหม แบบนี้ แล้วก็ดึงให้ตึง มันจะได้งานที่เนียนกว่าที่เรา ไม่ได้เปลี่ยนวิธีสอดเข็มนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ ตัดไหมได้เลย ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีใช้เข็ม ร้อยเก็บนะคะ แต่วิธีเก็บก็ เหมือนทั่วๆไปนะคะ ดึงให้ได้องศามุมที่เราคิดว่ามันแหลมสวยงามแล้วอย่างเงี้ย เราก็ใช้เข็มร้อยเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ทีนี้ พอได้ความยาวของ necktie แล้ว เราก็จะมาทำตัวที่มันปิดอยู่ตรงเนี้ย ที่ปกติเขาจะผูกแล้วก็จะเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่เราจะใช้วิธี ถักแล้วก็เอาไปปิด ลองโซ่5ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปวัดดูแบบนี้ โซ่5จะไม่พอขอเพิ่มเป็น7นะคะ ก็คือเราถักโซ่7แล้วก็ขึ้นโซ่1แล้วก็ ถัก x ไป ถัก x ย้อนกลับนะคะ อย่างนี้ ทีนี้ก็ x ซ้ำที่เดิม เพื่อที่เราจะวนกลับมาถักด้านนี้ เพราะถ้าสังเกตดูทุกคลิปนะคะที่เราทำมาก็จะไม่เก็บตรงส่วนที่เป็นโซ่ฐานโซ่ขึ้นมาเลยนะคะ เราชอบแบบนี้ ก็ข้ามมาหลักนี้ เห็นไหมคะ ทันไหม เราจะซ้ำอันนี้ไป2ครั้งนะคะ แล้วก็ พลิกย้อนกลับ แบบนี้ ตรงนี้ก็พยายามดึงเก็บมาเรื่อยๆนะคะ หลักถัดไปก็เป็น x นะคะ ถ้าทำวิธีนี้ฐานเราก็จะสวยกว่าที่เป็นโซ่ธรรมดา ส่วนไหมตรงนี้ก็ตัดทิ้งออกไปนะคะ ทีนี้ เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับ เปลี่ยนเข็มใหม่ เราจะไม่ขึ้นโซ่แล้วนะคะ ขอวัดอีกทีนะ ก็ จะใช้ x ลงตรงโซ่นี้เลย หลักนี้นะคะ หลักแรก วิธีเก็บฐานแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับที่เคยทำ สายคาดเบลต์เนาะ วิธีเดียวกัน แต่ที่มีน้องเขาถามมาว่าอยากให้ทำตัวโดเรมอนคาดเบลต์อันนั้นทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า โดเรมอนติดลิขสิทธิ์ ไม่กล้าเอามาลงเดี๋ยวมีปัญหา แบบนี้นะ ทีนี้ก็พลิกกลับเหมือนเดิม วัดดูเรื่อยๆนะคะว่าต้องการ ให้มันกว้างมากน้อยแค่ไหน มันก็อีกสักแถวหนึ่ง นี่ก็น่าจะพอแล้วเนาะ ทีนี้พอเราได้ตาม เดี๋ยวตัดตัวนี้ก่อน พอได้ความ กว้างยาวที่ตามที่เราวัดดูแล้ว เราก็ถักโซ่ โซ่5นะคะ เพื่อที่เราจะเอามาไว้ตรงนี้ ก็เกี่ยวโซ่สุดท้ายนี้นะคะ ห่วงสุดท้ายเนี่ยของแถวแรกเลย แบบนี้ แล้วก็ ตัดไหม ก็ส่วนที่เหลือนี้ก็ใช้เข็มเก็บนะคะ มันก็จะได้ห่วงออกมาแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ ก็เกี่ยวห่วงสุดท้าย แล้วก็โซ่5 2 3 4 5แล้วก็เกี่ยวห่วงสุดท้ายข้างบน 4เก็บ ตัดไหมทิ้ง ดึงให้ตึงแล้วก็ใช้เข็มเก็บนะคะ แล้วก็จะได้ห่วงมาสองข้างอย่างนี้ ทีนี้ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เราจะถัก X ขึ้นโซ่นะคะ โซ่ตามความยาวรอบคอของตุ๊กตานะคะ อันนี้สมมติเป็นความยาวรอบคอแค่ 30 นะคะ เอาสัก 35 แล้วกันเนาะ 34 35 ทีนี้ขึ้นโซ่ 2 แล้วก็ถักทีลงย้อนกลับมาโซ่ที่ 2 นับจากหัวเข็ม แล้วก็ทีไปจนจบแถวค่ะ แบบนี้ยาวมาจนจบแถวนะคะ ค่ะพอถักทีมาจนสุดแถวแล้วนะคะ เราก็จะทีลงที่เดิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะวนกลับนะคะ เก็บตัวฐานโซ่ เสร็จแล้วแถวที่วนกลับเนี่ยจะเป็น x นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวที่เราจะไปผูกตรงรอบคอเนี่ยมันใหญ่เกินห่วงตัวที่เราทำ ไม่งั้นมันก็จะสอดเข้าไปไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำฐานใหญ่แล้วก็ทำเป็นตัวทีทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ถัก x แบบนี้ย้อนกลับไปจนจบแถวนะคะ เสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ยให้ดูนิดนึงว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวที่เราขึ้นโซ่จะเป็นตะปุ่มตะป่ำตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดึงตรงเนี้ยปลายไหมเนี่ยดึงให้มันตึง เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดให้เนียนที่สุดเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเก็บได้ระดับหนึ่ง ทีนี้ก็ช่วงที่เราเก็บตรงปลายนี่เราก็ ถักให้ตึงนิดนึงเพื่อมันจะได้ไม่ล่น คลายออกไปอีก มีน้องหลายคนถามว่าถักเก็บปลายไหมเนี่ยมันก็จะมีไหมโผล่ก็วิธีเนี้ยค่ะเราก็ถักไปแล้วก็คอยดึงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บได้เนียน สำหรับคนที่ขี้เกียจแบบพี่เนาะ ขี้เกียจที่จะมาร้อยเข็มแล้วก็เก็บทีหลังอย่างเงี้ยเราก็ค่อย รวบมา ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ถักทับไป เนี่ย ใช้นิ้ว แบบเนี้ยคอยเก็บ จนกว่ามันจะหมด แบบนี้ เห็นไหมคะเวลาที่เรานี่มันก็จะโผล่มานิดนึงเงี้ย เราก็ใช้นิ้ว ค่อยๆเขี่ยลงมาแล้วก็เก็บให้มันสนิท แบบนี้ ดูนะ เห็นไหมก็จะไม่เหลือ เศษไหมให้เราเห็นเลย เพียงแค่เราถักให้ตึงแล้วก็ใช้ความละเอียดในการเก็บนิดนึง ก็ถ้ามี ค่ะเมื่อกี้นะคะก็ทำเสร็จไปแล้ว วิดีโอตัดตอนไหนก็ไม่รู้คืออันนี้คือรูปแบบที่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะอธิบายย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ จากที่เมื่อกี้ค้างไว้อยู่ที่เราถัก x ย้อนกลับมาใช่ไหมคะแถวนี้ ต้องฝั่งนี้เนาะเราถัก x ย้อนกลับมา ทีนี้พอจนสุดทาง เราก็ ขึ้นโซ่5แล้วก็คล้องกลับ ไปที่หลักสุดท้ายของแถว T นะคะ ที่เราเริ่มต้นก็คือคล้องไปอย่างนี้เสร็จแล้ว ก็ พลิกกลับนะคะพอพลิกกลับเราก็ถัก x ลงมาในห่วงเนี้ยห่วงที่เราขึ้นโซ่ใช่ไหมคะมันก็จะเป็นห่วงโซ่ไป5โซ่ เราก็ถัก x ลงไปในเนี้ยทั้งหมด6ครั้งแต่จะ5หรือ6หรือว่าจะ4 5 6เนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา ขนาดของกระดุมเพราะตรงนี้เราต้องคล้องเป็นกระดุมฝั่งนี้เราก็จะติดกระดุมใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จะติดกระดุมแล้วก็เอาตัวคล้องเนี่ยมาคล้องแบบนี้ ทีนี้ขนาดเนี่ย ก็แล้วแต่ขนาดของกระดุมเลย ว่าจะเล็กจะใหญ่แค่ไหน ถ้า ขนาดนี้ก็เอาสักประมาณ6 x อยู่ในเนี้ย6ครั้งนะคะก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้ เราก็จะเย็บติด 2 อัน อย่างนี้เก็บไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เย็บติดเข้าไปแบบนี้ เย็บเฉพาะ ตรงนี้นะ เย็บเฉพาะตรงนี้ มองเห็นไหม เย็บเฉพาะช่วงเนี้ย ติดเข้ากับฐานตัวนี้เลย พอติดเสร็จแล้ว วิธีติดเข้ากับตุ๊กตา อ๋อ ลืมบอกว่าเราต้องร้อยไอ้นี่เข้าไปก่อน ก็คือ อย่างนี้ใส่เข้าไปเลย ผิดด้าน ต้องใส่ด้านหลัง ให้ได้แบบนี้นะคะ จัดให้อยู่ตรงกลาง สังเกตดูว่าตรงที่เราทำไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีตัวหนึ่งเป็นรูปมุมป้านนะ มันก็จะแบบนี้ ออกไปข้างบนแบบนี้นะ มันจะเฉียงออกไปอย่างเงี้ย เราสังเกตดูก็เอาตัวที่ มุมเล็กนะคะ มาอยู่ด้านล่าง เหมือนกับที่คล้ายๆที่เขาผูก necktie จริงๆเนาะ พอได้ตรงกลางเสร็จแล้ว เราก็ เอาอันเนี้ย เย็บเข้าไป เย็บติดเฉพาะตัวฝั่งข้างหน้านะคะ ตัวสายไม่ต้องไปเย็บติดเขา เนี่ย ก็จะประมาณนี้ นะ ก็จะออกมา ได้รูปแบบแบบนี้เลย เป็น necktie น่ารักน่ารัก สำหรับตุ๊กตา แต่ถ้าใครจะทำขนาดของคนก็ เพิ่มลดขนาดได้เลยตามสะดวกค่ะ น่ารักเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ลองไปหาทำดู ถ้าใคร ช่วยเป็นกำลังใจก็กด Subscribe หรือกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ